เจนี่ อัลภาชน์ วุ้นเส้น วิริฒิพา หลายคนไม่รู้ทะเลาะกันหนักเกือบตัดขาด เคลียร์กันน้ำตาแตกไม่คุยกันเป็นปี ท้ายที่สุดเพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชาย เรื่องผู้ชายเจนี่วุ้นเส้น ถึงขั้น unfollow เคลียร์กันไม่พูดถึงอีกเลย หลังจากนี้คุยกันตรงๆ สองเพื่อนซี้วุ้นเส้นและเจนนี่จากแก๊งนางฟ้า มาเปิดใจในรายการ นอกจากทั้งคู่จะขอแก้ข้อมูลไม่ใช่แก๊งนางฟ้า แต่เป็นแก๊งคุณป้า ตั้งชื่อกรุ๊ปไลน์จะเห็นชื่อแก๊งคุณป้า ตั้งแต่พอลล่ามีลูกคนแรก เพราะพอลล่าเด็กสุด เราก็เป็นป้าไม่ได้เป็นนางฟ้า ถามถึงเรื่องปมในอดีตทั้งคู่ เคยมีประเด็นถึง unfollow กันเลย เจนี่ยอมรับว่างอนเหมือนแฟน รักแฟนแล้วงอนวุ้นเส้น ก็ยอมรับว่างอนน้อยใจ เราไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะขนาดนี้ ตอนนั้นเป็นข่าวดังมากเลยนะ เจนี่ย้ำว่าน้อยใจมากกว่า เป็นเพื่อนกันแล้วทำไมไม่บอก เจนี่เหมือนงอนแฟน โกรธ unfollow เด็กๆ แต่ท้ายที่สุดเพื่อนก็สำคัญกว่าผู้ชาย ถามว่าแสดงว่ามีเรื่องกันเพราะผู้ชาย เราไม่ต้องเอ่ยว่าเป็นใคร ทั้งเจนี่และวุ้นเส้นพยักหน้า ยอมรับเจนี่ตอบว่าใช่ แต่ตอนนี้มีลูกมีสามีแล้วไม่ต้องพูดแล้ว ตานวุ้นเส้นบอกว่านั่นคือครั้งแรกและครั้งเดียวที่มีเรื่องกัน ถามว่าแล้วมาดีกันได้ยังไง วุ้นเส้นเล่าว่างานแต่งมากกี้ ขณะที่เจนนี่ก็เล่าว่าเวเดินมาบอกยูโตๆกันแล้วมีเรื่องกันทำไม เอาคนละแก้วชนดีกันเลย วุ้นเส้นบอกว่าเวกับนานาพยายามผูกความสัมพันธ์กับเราสองคนมานานมาก เจนี่เผยว่าด้วยความพื้นฐานเจนี่กับวุ้นเรารักกันมาก เรื่องแค่นี้เป็นความงอนเล็กๆน้อยๆ นี่ก็เหมือนรอเพื่อนง้อ นี่ก็เหมือนง้อแฟนไม่เป็น วุ้นเส้นเผยเช่นกันว่าทำยังไงดีไม่รู้จะเข้าหากันยังไง เรื่องนี้นานมาก คนนึงไปร่วมงานกลุ่มนี้ อีกคนก็จะไม่ไป ทั้งคู่บอกเลยว่าเป็นปี โดยวุ้นเส้นบอกว่าเพื่อนก็อยากจะให้รวมกัน วันนั้นก็มาถึงแฮปปี้น้ำตาแตก ขณะที่เจนี่ยอมรับว่าก็ร้องไห้เลย พอเจนี่เคลียร์แล้วไม่คุยเรื่องเก่าเลย แมนพอที่จะตัดเรื่องไปไม่พูดถึงเรื่องเก่า วุ้นเส้นก็เผยเช่นกันว่า พอดีกันแล้วก็ไม่เคยพูดถึงเลย มีแต่รักกันพูดไปก็ไม่มีประโยชน์